เป็นจังไดคะแม่มาออกรถกับทางอารยายนตกิจความรู้สึกเป็นจังไดนะคะเอกสารยุ่งยากอยู่บ่คะแม่
บ่ค่ะบ่ยุ่งยากค่ะ เพิ่นไปเฮ็ดเอกสารอยู่บ้านเลยค่ะ
ค่ะลาตัวนี้โปรโมชั่นโปรงัว20,000ของเฮาแม่ได้รับจริงอยู่บ่คะ
รับจริงค่ะ
จ้ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ ที่อารยายนตกิจสาขาอุบลแยกนาเมืองนะคะ วันนี้นะคะเปรี้ยวอยู่กับคุณแม่น้อมนะคะ จากทางยโสธรนะคะ คุณแม่เดินทางมาจากจังหวัดยโสธรเลย วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะ คุณแม่ได้เดินทางมารับรถกระบะคันนี้ค่ะ กระบะมาสด้าสีขาวคันนี้ที่อยู่ด้านหลังเราสองคนนี้นะคะ เปรี้ยวก็อยากจะสอบถามความรู้สึกของคุณแม่นะคะว่า เป็นจังไดคะแม่มาออกรถกับทางอารยายนตกิจความรู้สึกเป็นจังไดนะคะเอกสารยุ่งยากอยู่บ่คะแม่
บ่ค่ะบ่ยุ่งยากค่ะ เพิ่นไปเฮ็ดเอกสารอยู่บ้านเลยค่ะ
ค่ะลาตัวนี้โปรโมชั่นโปรงัว20,000ของเฮาแม่ได้รับจริงอยู่บ่คะ
รับจริงค่ะ
จ้ะตัวนี้นะคะเป็นเสียงยืนยันการันตีจากลูกค้าผู้ใช้บริการจริงจากทางอารยายนตกิจนะคะ มีบริการทำสัญญาฟรีถึงหน้าบ้านถ้าไม่สะดวกแจ้งได้เลยนะคะ และก็ยังได้รับโปรโมชั่นแถมวัว1ตัวมูลค่า 20,000 บาท แต่คุณแม่เลือกรับเป็นส่วนลด 20,000 บาทแทนนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากได้โปรโมชั่นดีๆ แบบคุณแม่ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่แฟนเพจรถมือสองอารยายนตกิจ หรือว่าจะติดต่อสอบถามเข้ามาที่เบอร์ของเปรี้ยวโดยตรง ได้ตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างเลยนะคะ 0935304073 ค่ะสำหรับวันนี้เปรี้ยวและคุณแม่น้อม แล้วก็น้องต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย <laughs>